Hi กลับมาพบกับ Munich on board EP พิเศษอีกแล้วนะ คือ EP เนี้ยคือเหมือนเราอะอายุครรภ์ประมาณ 37 week แล้วใช่ไหม เราก็เลยแบบจะเตรียมเก็บกระเป๋าไปเพื่อไปโรงพยาบาลและเผื่อแบบเกิดมีเหตุฉุกเฉินหรือมีอะไรแบบก่อนหรือคลอดก่อนกำหนดอย่างเงี้ย เราก็เลยจะมาโชว์ว่าเราอะเตรียมอะไรใส่กระเป๋าไปบ้าง เนาะ ก็อย่างแรกเลยเดี๋ยวแบ่งเป็น3หมวดก่อน ก็คือจะเป็นหมวดของคุณแม่ หมวดของคุณพ่อ แล้วก็หมวดของคุณลูก หมวดแรกหมวดของแม่ สิ่งที่สำคัญมากเลยคือ 1 เครื่องสำอาง คือเครื่องสำอางเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของคุณแม่แล้ว คุณแม่รู้สึกอย่างนั้น ก็แบบ ก็คือจะเอาครีมทุกอย่างอะแล้วก็เครื่องสำอางเนี่ยเก็บไว้ในกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว แบบพร้อมแบบ คือถ้าเกิดภาวะฉุกเฉินอะไรก็คือพร้อมหิ้วตัวเองไปโรงพยาบาลได้เลยเนาะ แล้วก็พวกสบู่แชมพูอาบน้ำทั้งหลายแหล่แล้วก็แบบใส่กระเป๋าไว้เรียบร้อยแล้ว แบบเอาชุดเป็นแบบ travel set เล็กๆไปก็ได้ ไม่ต้องใส่แบบไม่ต้องเอาขวดใหญ่มากไปเนาะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่คุณแม่เนี่ยต้องเตรียมไปตอนที่แบบจะไปคลอด ก็คือเป็นชุดเพื่อใส่ในวันกลับ สำหรับเราอะเตรียมไว้2ชุด เป็นชุดที่แบบ ก็ยังเป็นชุดคลุมท้องแหละ แต่ว่าเป็นชุดคลุมท้องที่แบบ ให้นมได้เลย เพราะว่าเราอะไม่มั่นใจว่าเนี่ยแบบแหวกให้นมได้ เห็นปะ คือเราอะไม่ชัวร์ว่าตอนที่เราคลอดเสร็จแล้วอะเราอะท้องจะยุบไปเยอะไหม เราก็ไม่กล้าเอาชุดที่เป็นชุดเล็กๆไปอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยชุดนี้ก็ให้นมได้เหมือนกัน นี่เป็นแบบนี้ เป็นแหวกข้างให้นม ประมาณนั้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราอะรู้สึกว่าควรจะเตรียมไว้ก็คือชุดที่จะใส่ไปโรงพยาบาล เผื่อเกิดแบบมีอาการอะไรปวดท้องก่อนวันที่เรากำหนดคลอดอย่างเงี้ย เราก็ควรจะแบบเตรียมไว้เลย เพราะว่าถ้าแบบตอนถึงตอนนั้นเราว่าเราไม่มีสติอยู่แล้วแหละ แล้วก็เลยเตรียมไว้อีกชุดหนึ่งปิ้ง เพื่อไว้แบบว่าอ๋อปวดท้องปั๊บอ๋อเปลี่ยนชุดไปโรงพยาบาลได้เลยอะไรประมาณเนี้ย ส่วนตัวของคุณแม่เนี่ยก็คือพื้นฐานเนี่ยประมาณนี้ แล้วก็จะมีแบบ เป็นเสื้อในให้นม เสื้อในให้นมที่แบบเหมือนแกะให้นมได้เลยอะ่ะ เดี๋ยวนะ แกะไม่ออก <laughs> แกะไม่ อ๋อนี่ มันก็จะแพ็คแล้วมันก็จะแบบแกะออกมาเป็นแบบเนี้ย คือแบบเปิดให้นมได้ ก็เตรียมไปเผื่อไว้ เราเตรียมไปทั้งหมด3ตัว เพราะว่าเรานอนโรงพยาบาล3คืน เราไม่มั่นใจว่าระหว่างช่วงอยู่โรงพยาบาลอะเราอะจะต้องใส่ไหม เนาะ แล้วก็มีกางเกงใน คือเราเลือกเป็นกางเกงในที่แบบ ใช้แล้วทิ้งได้เลย ตอนที่คลอดอะมันจะมีเหมือนกลิ่นน้ำคาวปลา เราอาจจะไม่อยากแบบซักกางเกงในตัวนั้นเพื่อกลับมาใส่แล้วอะเราด้วยความที่เราผ่าคลอด เราก็เลยจะต้องใส่กางเกงในเอวสูง เพื่อให้มันปิดแผล แล้วก็แบบ ไม่ใช่แบบเป็นขอบไปสีกับแผลแล้วจะเป็นเยอะกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่จำเป็นก็คือเป็นเหมือนแบบเป็นผ้าอนามัยหลังคลอดไว้ซับน้ำคาวปลา วันหนึ่งเนี่ยก็เราคิดว่าน่าจะใช้ประมาณ 4-5 แผ่น เราก็เลยเตรียมไป1กล่อง 20 แผ่น อันนี้เราซื้อมาจากร้านมาดามไต้หวันนะ อ่ะ อันต่อไป ก็คือแผ่นซับน้ำนมไปด้วย เพราะว่าตอนที่เราเดินทางกลับบ้านเนี่ย คือเราก็ไม่รู้ว่าแบบน้ำนมเราจะไหลหรือเปล่า แบบอาจจะรู้สึกไม่สบายตัว คือเราก็เลยเตรียมแผ่นซับน้ำนมไป เพื่อที่จะแบบเกิดความมั่นใจในตัวเอง
อืม
ระหว่างเดินทาง แล้วก็ยังมี ผ้าคลุมให้นม ระหว่างทางเนาะ หรือว่าแบบตอนที่อยู่โรงพยาบาลอาจจะไม่สะดวกแบบเพื่อนมาเยี่ยมอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คือคล้องลงไปเลยจ้ะ แล้วก็เอาลูกเข้าได้เลย นอกจากนั้นยังไม่หมดในการหมวดให้นม ก็คือเรายังมีอีก ก็คือจะเป็นแบบเหมือนเป็นแบบที่ทาหัวนมแตกอะ เพราะว่าเราอะคือแบบได้ยินมาจากหลายๆคนมากว่านอกจากนมไม่มีแล้วยังแบบลูกดูดจนหัวนมแตกหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยเตรียมแบบเหมือนแบบเป็นบาล์มไปทาด้วย แล้วก็มีอีกอันนึงที่เตรียมไปคือเป็นตัวประคบ
อืม
แบบฐานนมเพื่อให้แบบน้ำนมไหลออกง่ายขึ้น
อืม
เนาะ แล้วก็อย่างสุดท้ายสำหรับคุณแม่ท้องที่เป็นหมวดให้นมแล้วนะ ก็คือเกิดบังเอิญแบบ นมเยอะขึ้นมาอะไรเงี้ย ก็เตรียมถุงเก็บน้ำนมไปด้วย
อืม
เพื่อแบบว่า เผื่อเราจะได้แบบโชคดีเก็บนมกลับบ้านอะไรเงี้ย เราก็เตรียมไป1กล่อง 1กล่องมี30ใบ อ๋อ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดสำหรับหมวดให้นมเนี่ย ก็คือเจ้านี่เลย เจ้าเครื่องปั๊มนม คือเราอะแบบเผื่อไว้ว่าแบบว่า โรงพยาบาลจะได้แบบสอนเราปั๊มหรือแบบมีเทคนิคอะไรอย่างเงี้ย คือจริงๆบางโรงพยาบาลเขาก็มีให้ยืม ก็คือแบบลองศึกษากันดูก่อนว่าแบบโรงพยาบาลไหนมีให้ยืม โรงพยาบาลไหนไม่มี แต่ของเราอ่ะคือเราในเมื่อเรามีของตัวเองอยู่แล้วอย่างเงี้ย เราก็เตรียมไปเองเลย แบบอุ่นใจกว่าแบบเรารู้สึกว่าก็ใช้ของตัวเองเนี่ยแหละ รู้สึกสะดวกแล้วก็ปลอดภัย อันเนี้ยคือส่วนของการให้นมเนาะ ก็คือประมาณนี้ แล้วก็เราอ่ะเป็นคนที่กลัวแบบเรื่องหน้าท้องแตกลายมาก เราก็เลยไปซื้อเจ้านี่มา เป็นเหมือนแบบครีมกระชับสัดส่วน คือใครที่เคยดูคลิป Munich on board ไปแล้วอ่ะ เราอ่ะเคยแนะนำตัวเนี้ยแต่จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นโทนิก ที่แบบช่วยให้น้ำมันที่ช่วยให้แบบสัดส่วนขยายได้โดยที่ไม่แตกลาย ตัวเนี้ยจะเป็นตัวอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นตัวที่ใช้สำหรับกระชับสัดส่วน
อืม
ประมาณนั้นเราก็ทาได้ตั้งแต่หลังคลอดเลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เราควรจะมีก็คือเป็นผ้ารัดหน้าท้อง แบบนี้ ซึ่งสามารถรัดได้เลยหลังจากแบบถอดสายปัสสาวะแล้วอ่ะ ก็คือรัดได้แต่ว่ายังไม่ต้องรัดแน่นมากนะ เพราะว่าเดี๋ยวแผลมันจะฉีก เราก็อันเนี้ยเราซักแล้วเราก็เก็บใส่ถุงซิปล็อกไปเลย เพื่อความสะอาด อ่ะมาต่อในส่วนของคุณพ่อ คุณพ่อจะเก็บเสื้อผ้าเองใช่ไหม
ใช่
ของคุณพ่อก็คือแบบก็คือจะเก็บเสื้อผ้าเพื่อไปอยู่โรงพยาบาล4 วัน 3 คืน ก็คือจะเก็บเสื้อผ้าชุดใส่ทุกวันแล้วก็ชุดนอนไปให้พร้อมเนาะ
อืมมันไปเที่ยวมันไปเที่ยว
แล้วก็ ใช่ก็เหมือนไปเที่ยวแหละ
อืม
อุปกรณ์อาบน้ำอะไรก็ใช้ด้วยกันได้ไม่มีปัญหา แล้วก็แบบของคุณพ่อก็อย่าลืมกล้อง
อืม
อย่าลืมแบบสายชาร์จโทรศัพท์อะไรให้เรียบร้อยอย่างเงี้ยแบบสายชาร์จเนี่ยเตรียมไว้เลยถ้ามีสำรองอ่ะให้เตรียมไว้เลยเพราะว่าแบบเผื่อฉุกเฉินเดี๋ยวคุณพ่อตกใจอะไรเงี้ยเพราะคุณพ่อเนี่ยน่าจะต้องแบบ take care เราดีๆอ่ะช่วงแบบที่เราปวดท้องหรืออะไรแบบเนี้ย
อืม
เนี่ยแหละของคุณพ่อก็จบประมาณนี้แล้วก็ต่อด้วยของคุณลูก อุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมไปให้ลูกเนี่ย ก็ อย่างแรกเลยสำคัญสุดคือเอกสาร ที่เราจะต้องเตรียมไปเหมือนแบบไปแจ้งเกิดเราก็ต้องเช็คกับโรงพยาบาลด้วยนะว่าโรงพยาบาลอ่ะเขาแบบทำให้หรือเปล่าหรือเราต้องไปทำเองก็คือจะมีสำเนาบัตรประชาชนคุณพ่อคุณแม่สำเนาทะเบียนบ้านคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ใบทะเบียนสมรส ซึ่งถ้าแบบ คุณแม่คนไหนไม่มั่นใจก็คือเตรียมใบเปลี่ยนนามสกุลเปลี่ยนอะไรไปด้วยจะได้แบบพร้อมแบบเอกสารไม่ขาดเนาะใช้เป็นสำเนาได้อ่ะต่อมาของคุณลูก ป้ายนี้ คือเราอ่ะเป็นพ่อแม่ใส่ prop แบบ prop เยอะแบบก็จะต้องมีแบบอุปกรณ์กุ้งกิ้งไปติดแบบ หัวเตียงเราหัวเตียงลูกอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบเหมือนแบบอันเนี้ยเราเตรียมไปเองเลยเราจะได้ถูกใจเหมือนแบบว่าเรียกว่ายังไงดีอ่ะ คือเราทำเองอ่ะเราก็จะชอบแบบในสิ่งที่เราทำแล้วอ่ะเนาะ เนี่ยแล้วก็มีอีกอันนึง เอาไปติดข้างเตียงตอนที่แบบเป็นเตียงน้องได้ แต่เช็คกับโรงพยาบาลก่อนนะบางโรงพยาบาลก็ไม่ให้ติด ซึ่งอันเนี้ยคือเหมือนเราทำเองอ่ะเราก็จะถูกใจใช่ไหมว่าสีประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยแบบแต่ว่าแบบถ้าเป็นลูกโป่งหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบเป็นงานเพื่อนละเป็นการบ้านของเพื่อนเพื่อนและญาติญาติของเราไป
อืม
มาอันต่อไปที่เราจะเตรียมไปก็คือแพมเพิร์ส จริงๆอ่ะคือโรงพยาบาลก็ไม่ได้บอกให้เราเตรียมไปหรอกแต่ว่าเหมือนแบบคือเรามีอยู่แล้วอ่ะเราก็เลยเตรียมไปเผื่อว่าแบบ เผื่อได้ใช้แต่ว่าคืออยากให้ทุกคนอ่ะลองเช็คกับทางโรงพยาบาลที่ตัวเองจะคลอดก่อนว่าโรงพยาบาลอ่ะสามารถเตรียมอะไรให้ได้บ้างอะไรที่เราต้องเอาไปเองบ้างเราซื้อมาแบบเป็น newborn 24 ชิ้น ซึ่งไอตัวแพมเพิร์ส newborn เนี่ยก็คือมันจะมีเว้าตรงสะดืออ่ะ แบบเว้าสะดือเพื่อที่จะให้แบบ ไม่กดทับ ซึ่งจริงๆถ้าใครได้ sample มาแบบ1ชิ้น2ชิ้นอะไรเงี้ยก็เอาไปแค่นั้นก็ได้ เนาะแล้วก็สิ่งต่อมาที่เราเตรียมไปก็คือเป็นแบบ เหมือนผ้าพาดบ่า เนี่ยเป็นผ้าพาดบ่าเล็กๆ พาดได้เลย ปิ้ง ที่เราเตรียมไปอย่างเงี้ย เพราะว่าเราอะเตรียมไปไว้ให้แบบคนที่มาเยี่ยมน้องเราไม่ว่าจะเป็นญาติๆหรือเพื่อนๆนะก็คือจะให้พาดไหล่ก่อนอุ้ม เพราะว่าเราไม่มั่นใจว่าแบบเสื้อผ้ามีแบคทีเรียหรือมีอะไรไหมอย่างเงี้ย คือแบบพาดไปก่อน เราก็มั่นใจได้ว่าผ้าเราอะสะอาดเพราะเราซักมาแล้ว
อีกอย่างลูกเราจะได้ไม่น้ำลายย้อยใส่เขาด้วย
ใช่ <laughs> แบบมันจะได้ไม่เลอะเขาแบบไปด้วยอะไรเงี้ย
อืม อืม
เพราะเราเห็นแบบบางคนที่แบบมีคนอุ้มเยอะๆอะไรเงี้ยก็กลายเป็นผื่นตรงแก้มอ่ะ
อืม
ก็จะไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ แล้วก็อีกอันนึงคือผ้าห่อตัว เป็นแบบเป็นผ้าห่อตัวแบบมีหัวแล้ว
อืม
เนี่ยแหละ ก็เตรียมไว้เผื่อแบบตอนเดินทางกลับบ้านเนาะ เผื่อน้องหนาวหรือน้องแบบร้องมากๆอะไรเงี้ย คือเหมือนแบบเทคนิคแม่เราก็คือห่อตัวให้แบบแน่นๆ ให้เหมือนแบบน้องยังอยู่ในท้องอยู่อะไรเงี้ย เด็กจะได้ไม่ร้องเยอะ อันเนี้ยคือเราซักมาแล้วเราก็ใส่ถุงซิปล็อกไปเลยจ้ะ เพราะว่าจะได้สะอาดเราไม่ปนเปื้อนกับอะไรอีก อ่ะ แล้วก็มาสุดท้ายแล้วก็คือเครื่องแต่งกายของน้องตอนวันกลับเนาะ เราก็เตรียมไปถุงเท้า ถุงมือ หมวก ผ้าซับน้ำลาย1ผืน นี่มีชื่อแล้วด้วย เนาะ อันนี้เราเตรียมไปเลย แล้วก็ชุดเนี่ย คือเราอะเตรียมไป2ชุด เพราะเราไม่มั่นใจว่าน้องอาจจะใส่ชุดไหนได้ ก็คือเตรียมเป็นชุดที่แบบ เป็นแบบมีถุงเท้าเลยในตัว แล้วก็แบบมีหมวกมีอะไรเสร็จ อันนี้คือเป็นชุดเดียว ถ้าแบบใส่ชุดเนี้ยก็คือไม่ต้องใส่ prop อะไรละ เรียบร้อยในชุดเดียว กับอีกชุดหนึ่งที่จะเป็นชุดแบบเป็นผ้าผูก เพราะว่าเหมือนแบบ คือก็ไม่มั่นใจว่าจะใส่ชุดแรกได้ไหม เราก็เลยเตรียมชุดที่เป็นแบบผูกๆแบบนี้ไปด้วย เนี่ยแหละ ก็
น่ารัก
แล้วก็แบบซักเสร็จก็เนี่ยใส่ถุงซิปล็อกไปเลย พร้อมออกเดินทาง ไป เราไปเก็บกระเป๋ากันดีกว่า ตอนนี้ก็เก็บกระเป๋าเสร็จแล้ว เตรียมพร้อมทุกสถานการณ์มากๆ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่เราลืมบอกไปว่าเราอ่ะก็ได้เตรียมขวดนมไปด้วย เพราะว่าเหมือนในกรณีที่แบบเราไม่มีน้ำนมให้ลูกใช่ไหม ก็แบบอาจจะเป็นใช้เป็นนมผงหรือเป็นอะไรเงี้ย คือทางโรงพยาบาลเขาอ่ะก็มีขวดนมให้ยืมแหละ แต่ว่าแบบคือถ้าในเมื่อที่เราอ่ะมีของอยู่แล้วอย่างเงี้ย เราก็เลยเตรียมไปเองเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราเตรียมถุงซิปล็อกไปด้วย เพราะว่าเผื่อไว้แบบเหมือนแบบของที่เราแกะออกมาแล้ว แล้วแบบมันไม่สามารถกลับไปอยู่ในสภาพเดิมได้ เราก็เอาทุกอย่างใส่ในซิปล็อก มันจะได้เป็นแบบสะอาดปลอดภัยเนาะ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันวันคลอดเลย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย